บาทหลวง นั่นคุณเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมจะไปแล้ว จะหนีไปเหรอ ใช่ คิดว่างั้นนะ ผมจะหนี ผมพยายามทำให้ดัชเขารู้ตัวแล้ว แต่ ช่วงนี้เขาดูเปลี่ยนไป แล้วพวกผู้หญิง หนูน้อยแจ็ค จะทิ้งพวกเขาเหรอผมบอกให้พวกเขาหนี ให้พวกเขาตามผมมา แต่พวกเขาไม่ยอม ผมเปลี่ยนไปแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วอาเธอร์ ผมจะไม่ยอมตายกับไอ้พวก เรื่องไร้สาระที่ออกจากปากคนโง่ๆ แต่ผมเปลี่ยนไม่ได้ ก็ยังเป็นคนเลวอยู่ดี บางทีเส้นทางของคุณอาจไม่ได้กำลังเปลี่ยนอาเธอร์ ทางของผมดูเหมือนกำลังจะจบลงแล้วคุณพ่อ พ่อรู้อยู่แล้ว พ่อรู้ และพ่อรู้ว่าคุณจะเผชิญโชคชะตาของตัวเองเหมือนกับชายชาตรี เหมือนอย่างนักรบ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่คุณเป็น ผมเป็นได้แค่นั้น นักสู้ นักฆ่า แล้วก็ เป็นคนบ้า งั้นก็จงเป็นซะ ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง แล้วก็ตายในแบบของตัวเอง แต่ด้วยเวลาที่คุณเหลืออยู่แล้วนั้น ไม่ต้องประนีประนอม แล้วคุณจะทำสิ่งที่คุณต้องทำได้อย่างดีเยี่ยม คอยดูแล้วกัน คงไม่ต้องคอย พ่อรู้จักคุณ จงสู้ สู้ต่อไป โอเค ขอให้โชคดี